วันนี้จะทำอาหารให้พี่หลุยกินนะกินแล้วก็เป็นตาลขโมยไม่มีข้าวกินแต่กับ
อ๋อไม่ทันแล้วครับผมเป็นก่อนแล้วครับไอ้ตังขโมยเป็นไม่น่าเชื่อนะครับไข่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ
เอาเป็นแล้วเหรอคะ ไข่ไก่ค่ะ
ก็ใช่ไงไข่ไก่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ทำธุรกิจแบบนี้ไม่รวยจริงไม่ทุนหนาทำไม่ได้นะเนี่ย30-40 ล้านพอเปล่าแค่อุปกรณ์อ่ะพี่รวยนะเนี่ยท่านหลุยค่ะ
โอ้ย
ไม่ยังไงร้านชวนชื่นช็อปเนี่ยเอายางจริงนะอียางหล่อดอกก็ไม่เอานะร้านเนี้ยโทรศัพท์ไปบอกให้เปลี่ยนยางก็ไม่มาเลย
ใครมาโวยวายหน้าร้านวะเนี่ย
จะเอายังไงกันโทร3 4 4 ทีขายยางหล่อดอกก็เปล่า
โอ้ยเอ้าอาจารย์
อุ้ย พี่รู้อุ้ย
สวัสดีครับ
เอาอะไรมาจะมายิงใส่ฉัน
อ๋อโทษอันนี้ไม่ได้มายิงครับสวัสดีครับอาจารย์โอ
ตายแล้ว ตายแล้วคุณผู้ชม้เจ้าขาแขกรับเชิญของเดี๋ยวร้านเนี้ยนะคะเป็นร้านยางเปอร์เซ็นต์ค่ะเอายางอะไร
โอ้สวัสดีครับ เลย ยางใหม่ครับยางใหม่
นี่ชวนชื่นช็อปค่ะแต่ก่อนอื่นนะเราจะมาดูว่ายางเขาดียังไงกิจการเขาเป็นยังไงไปหาอะไรกินกันก่อน
ครับ โอ้มีของกินด้วยเหรอครับ
ห นูหิว
อ๋อหิวแล้วครับอ่ะไป
ค่ะ วันนี้ตั้งใจเลยจะมาทำกับข้าวให้พี่หลุย
ไหนผมมองยังไม่มีสภาพกับข้าวนี่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะเป็นกับข้าวได้ยังไงครับ
ประเดี๋ยวก็เสร็จเป็นนะ
กับข้าวมันต้องกินกับข้าวเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่กินกับอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรวันนี้จะทำอาหารให้พี่หลุยกินนะกินแล้วก็เป็นตาลขโมยไม่มีข้าวกินแต่กับ
อ๋อไม่ทันแล้วครับผมเป็นก่อนแล้วครับไอ้ตังขโมยเป็นล่วงหน้าแล้ว
เอาเป็นแล้วเหรอคะ เดี๋ยวดูเมนูนี้นะทำให้พี่หลุยโดยเฉพาะนะคะเอาละ
อ๋อครับ
ดูนะ
ต้องใส่น้ำมันก่อนเนาะดีนะทำแบบอาจารย์ก็ดีไม่ต้องรอกระทะลงกระทะร้อนนะใส่ไปเลยเนาะ
โอ้ยไม่จำเป็นหรอกรวมๆลงไปเถอะกินได้ก็กิน
นี่ กินไม่ได้ก็ทิ้งแต่
<laughs> ใส่หอมลงไปหน่อยนึง
ใส่หอม
เต้าหู้หน่อยนึงเนี่ยนะเผื่อตอนเย็นน่ะหน้าร้านว่างอะฉันมาขายผัดไทยได้ไหม
เต้าหู้ โอ้ได้นะอาจารย์ได้แต่จริงอย่ามาเลยเดี๋ยวรถติดหน้าร้าน
อ๋อ
เดี๋ยวไม่มีใครมาทำมาซื้อผัดไทยอย่างเดียวดิ
ก็มาซ่อมมาเปลี่ยนยางที่ร้านอะไรนะคะ
ชวนชื่นช็อป
ยางเปอร์เซ็นต์
เหมือนยางใหม่นี่
ยางใหม่ร้านนี้ยางใหม่นะคะเสร็จแล้วแถมผัดไทยแม่ยิ่งฟรีค่ะ
ยางใหม่ครับ อุ้ยแม่ยิ่งชื่อดีนะอาจารย์แม่ยิ่ง
<laughs> เอาล่ะพอใส่ตรงนี้ลงไปเสร็จใช่ไหมคะ
เสร็จปุ๊บอะไรฮะ
พี่กินกุ้งเยอะไหมตัวนี้
สมัยก่อนผมโดนเขาหลอกนะเขาบอกว่ากุ้งกินแต่ตัวมันจะไปกินหัว
ทำไมอ่ะ เอาเหรอทำไมอ่ะ
เขาบอกเดี๋ยวโง่เขาบอกหัวมันมีแต่ขี้
กุ้ง อ๋อเขาเลยไม่ให้กิน
แล้วเรื่อง พอทำเสร็จแล้วก็กินหัวกันแล้วก็แล้วกินตัว
ไอ้เขาบอกให้กินแต่ตัวอย่ากินหัวแต่ผู้ใหญ่เอาหัวไปกิน
ใช่ ใช่
หัวมันมัน
ใช่
ใช่ไหม
เราไม่รู้ไงเราเป็นเด็กเขาบอกอย่าไปกินนะหัวมีแต่ขี้กินแล้วโง่เจ๊เอาจริงๆหางกุ้งอะก็กินได้นะครับ
หางกุ้งกินได้นะคะ
เพราะเป็นแคลเซียมสูง
ใส่นิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะ
ใช่
เอาอีกเส้นสองเส้น
อ๋อ
ใส่น้ำลงไปนิดนึงเส้นเล็กธรรมดาเลย
อันนี้ ไม่ใช่เส้นจันทร์เส้นอังคารอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเลย
อ๋อ อุ้ยหอมแล้วอันนี้กินได้เลยป่ะฮะ
เนี่ยเห็นไหมแค่นี้เกือบจะเสร็จละ
โอ้เร็วจังเลยฮะ
นะ
ทำผัดไทยแล้วไม่มีอะไรฮะ
ไม่มีเครื่องผัดไทยไม่ต้องนี่ค่ะ
ไม่ต้อง อุ้ยน้ำพริกอ่ะ
ใช่ผัดไทยน้ำพริกกะปินะคะ
อุ้ย อันนี้ไม่เคยกินเลยนะสูตรนี้
ประเดี๋ยวพี่คอยดูแล้วกัน
ฮะผัดไทยน้ำพริกกะปิไม่ใช่ว่ากินปุ๊บถ่ายปั๊บอะไรนี่ไม่เอานะฮะ
ไม่สิไม่สิรับรองได้เดี๋ยวจะเก็บหลักฐานไว้เวลาไปหาหมอให้เขาดูว่า มันเกิดจากอะไรด
อ๋อเออีใช่ใช่ใช่
ไหมครับปลอดภัยนะ ปลอด
ผัดไทยน้ำพริกกะปิเออไม่เคยกินนะธรรมดาต้องเป็นน้ำมะขงมะขาม
ไม่สิไม่ต้อง
แต่จริงๆน้ำพริกกะปิเขาก็บางที่เขา
มีรสอยู่แล้ว
มีรสอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวผัดให้แห้ง
ใส่แค่นี้ฮะ
เดี๋ยวผัดให้แห้งนิดนึงใจเย็นค่ะ
อ๋อต้องใส่
แป๊บหนึ่ง
แล้วไข่ไม่ใส่นะครับ
เดี๋ยวใส่ทีหลัง
อ๋อไข่ใส่ที่หลังอันนี้เป็นไข่ใครฮะ
ไข่หนูเองค่ะ
อ๋อโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับไข่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ
ไข่ไก่ค่ะ
ก็ใช่ไงไข่ไก่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใหญ่มากนะฮะ
ใส่แค่นี้พอ
ใส่ถั่วงอก ใส่ถั่วงอก
เอาละ ใส่ถั่วงอกเสร็จใช่ไหม
ครับ
เราก็ปิดไฟเลย
เดี๋ยวนี่อาจารย์
ทำไม
เอาอื่นแล้วใส่หมดแล้วไอ้ที่เอามาเป็นเพื่อนเขาแล้วไง
ลืมไปอ๋อลืม
โอ้ยนี่อาจารย์ทำกับข้าวเป็นจริงป่ะเนี่ย
<laughs> ลืม
ผมก็นึกว่าเอาใบอันนี้มาผักชีใบยาวมาเป็นเพื่อน
อ่ะทีนี้อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้อย่าว่ากัน
เอาวางไว้ตรงนี้ ฮะแต่นี่อะไรฮะกระทะร้อน
ใช่
อะไรมันจะไปเกี่ยวกับผัดไทยได้ยังไงอาจารย์
พี่ใจเย็นเดี๋ยวทำให้พี่ดูนะหนูจะเสิร์ฟผัดไทยแบบที่พี่ไม่เคยกินมาก่อน
ใช่ดูสภาพก็ไม่เคยกินอยู่แล้วแต่ที่ทำมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นแล้วต้องผัดไทยใส่น้ำพริกกะปินะฮะ
ได้ เดี๋ยวพี่ต่อยไข่ให้หนูสองฟองนะใส่ลงไปในนี้
มันเล็กจะต่อยยากต่อยอาจารย์นะต่อยง่ายกว่า
ก็ต่อยไข่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเลยเอากี่ฟองครับกี่ฟอง
เดี๋ยวให้กระทะ เดี๋ยวก่อนนะสองฟอง
สองฟอง โอ้โห
เอาละ
อย่างนี้เลยครับ
นี
โอ้โห
่ นี
สุดสุดสุด่สุด
นี่สำหรับ่พี่หลุยโดยเฉพาะเลย
นี นี่ นี่ใครจะกินเนี่ย <laughs>
นี่ จานนี้สำหรับพี่หลุยโดยเฉพาะ
โอ้โห
โอเคเปล่า
สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันค่ะ พี่หลุยชิมสิคะ
อ้าวต้องชิมเลยครับ
แต่ก่อนจะชิมนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันชอบจังเลยอีชุดแคมปิ้งเนี่ยมันคือไปยังไงมายังไง
ก็จริงๆแล้วผมทำรายการแคมป์ซาฟารีวิถีคนแคมป์นะก็
อ๋อ อ๋อ
ด้วยเราอายุเยอะอาจารย์อายุ
อ๋อนี่เก้าอี้คนแก่เหรอ
ไม่ใช่
ถ้าก็บอกอายุเยอะ
ไว้สำหรับเวลาบั้นปลายชีวิตแบบเราพอเริ่ม50 60 70เนี่ยอยู่ในเมืองมากแล้วเราทำงานอยู่ในเมือง
เออต้องออกไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนกับบรรยากาศดีๆพวกเราบางครั้งก็อยากอยู่แบบเงียบๆไม่เจอใครนะฮะ
ใช่เนาะเออใช่อ่ะกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันสักคำหนึ่ง
ใช่ฮะ มันกิน ได้ที่ผมชวนคุยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันกินได้ไหมเพราะว่าผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเจอใส่
ระวังร้อนนะ
ร้อนจังเลยต้องลองต้องลองต้องลองนะฮะนี่นะครับนี่ต้องแบบนี้เลยนี่ฮะนี่ฉ่ำจริงๆเลยโอ้โหทั้งกุ้งทั้งโอ้โห
<laughs> อ๋อ
มันเพอ
เส้นยังดึบดับดึบดับอยู่เลยนะ
ใช่ฮะโอ้โหเส้นเหนียวเส้นดีมากเลยครับ
เหนียวหรือไม่สุกก็ไม่รู้นะพี่ ลดได้ป่ะ
โคตรอร่อย ผมเป็นอาจารย์ทำทีแรกผมว่าเฮ้ยมันจะไปรอดไหมอาจารย์ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ผงปรุงรส
เออ
อาจารย์ไม่ใส่อะไรเลยผมว่าเอ๊ะ
อันนั้นพริกกะปิมันก็มีรสอยู่แล้วอะ
ใช่แล้วคือเราไม่แน่ใจไงเพราะปกติคนไทยเวลาทำกับข้าวต้องมีปรุงอะ
เออ ทำรายการทีวีมาเยอะแยะตลกตลกสารพัดไปหมดแล้วทำไมอยู่ๆเลี้ยวมาได้ยังไงกับอีร้านขายยางรถยนต์เนี่ย
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบรถยนต์อยู่แล้วชอบแต่งรถแล้วบังเอิญผมไปเจอเพื่อนนะครับคุณจอมนะฮะเขาก็จะคร่ำหวอดอยู่ในวงการยาง
ใช่ ค่ะ อ๋อ
วงการอู่ซ่อมรถผมก็เลยมา collab กัน
อ๋อ
ใช้ชื่อชวนชื่นช็อปแล้วก็เปิดอีกสาขาหนึ่งนะฮะโดยที่มีคุณจอมยังเป็นดูแลในระบบภายในให้นะฮะผมก็เป็นดูแลเรื่องระบบภายนอกการดูแลลูกค้าอะไรประมาณนี้
ค่ะ คนทำธุรกิจแบบนี้ไม่รวยจริงไม่ทุนหนาทำไม่ได้นะเขาบอกเนี่ยหมดเนี่ย30-40 ล้านพอเปล่าแค่อุปกรณ์อ่ะพี่รวยนะเนี่ยเออท่านหลุยค่ะ
โอ้ย ไม่ยากครับอยากรวยกว่าผมกู้ธนาคารเยอะๆครับ
อย่าพูดอย่างนี้ ใช้ทุนเยอะนะเพราะว่าอุปกรณ์ที่นี่ระดับโลกเลย
ต้องใช้ทุนครับใช้ทุนนิดนึง ครับ
ทันสมัยมากเลย
ซ่อมได้ทุกระบบตั้งแต่รถบ้านจนถึงซุปเปอร์คาร์
ของหนูแค่5-6 คันเนี่ยเดี๋ยวหนูจะเอามา
ได้เลยครับ
FC ยิ่งสุขสโมสรส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงก็เยอะนะ
อือฮึ
บางทีขับรถอ่ะช่วยเลี้ยวไปซ่อมนะเจอยางปลอมยางหล่อดอกเสียตรงนู้นเสียตรงนี้จริงๆก็ไม่เสียแกล้งหลอกให้เสียเงินอ่ะ
แล้วบางทีบางร้านครับมาซ่อมปุ๊บเมื่อรออะไรเป็นเดือนของผมไม่ต้องรอเพราะผมถอดคันอื่นมาใส่ให้ก่อน
โอ้ยน่าเกลียดอ่ะพี่หลุยอ่ะเนี่ย ร้านอยู่ตรงไหนพี่หลุย
อยู่ติดกับบิ๊กซีเลียบคลองสองเชื่อมกับถนนหทัยราษฎร์นี่เขาเรียกแยกจ่าเฉยอ่ะ
แล้วร้านที่บอกว่ามีร้านอาหารอยู่สาขาอื่นอยู่ตรงไหนอะพี่
ก็มีอยู่ที่บางแสนนะฮะ
บางแสนเหรอ
ที่บางแสนแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่อำเภอปากช่องอุดมซีฟู้ดพิมพ์ก็ไปดูได้เลยนะฮะติดตามอุดม
อ๋อเอาจานนี้ไปขายนะ
ต้องเอาไปแน่นอนฮะ
อ๋อใส่ซีฟู้ดแบบนี้เลยพี่
อุดมซีฟู้ด
ใช่
อันนี้ขอเมนูนี้เลย
ได้พี่เอาไปใช้เลย
ผมขอเมนูนี้เลยแล้วมันทำไม่ยากผมบอกกันเลย
พี่หลุยเราไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวพี่หลุยเลยอะเมียกี่คนอะ
เมียอะไรเมีย นั่นไงเห็นไหม ทำไมต้องถามมีกี่คน
ก็แก้ไปงั้นแหละเรารู้ว่าพี่หลุยเป็นคนรักเดียวใจเดียว
ไม่ ไม่ได้รักเดียวใจเดียวอย่าไปพูดอย่าคนเขาไม่เชื่อ
<laughs> เอาเหรอเออลูกโตแล้วใช่ไหมได้ข่าวลูกโต
ครับผม อืม ลูกชาย20แต่เป็นเด็กพิเศษก็เลยต้อง
มีกี่คนน่ะ
คนเดียวครับผมมีลูกชายคนเดียวนะ
คนเดียว แล้วตอนนี้เด็กพิเศษถ้า20อายุจริงๆของเขาความสามารถของเขา ability ก็น่าจะ14
ก็
15ไหม
ไม่ถึงฮะของผมอยู่ประมาณ9
อ๋อเขาก็ถือว่าโตแล้ว
8 9ฮะเริ่มโตแล้วก็เริ่ม
นะเดี๋ยวเขาก็ดูแลตัวเองได้เออ
ฮะในระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แต่งงานมาอยู่กับแฟนมา40เกือบ40ปีแล้วครับ
ใช่ โอ้โหเห็นไหมคุณผู้ชมลูกหลานเพื่อนฉันนะเป็นเด็กพิเศษเยอะแล้วเขาก็มีความน่ารักในความเป็นเด็กพิเศษนะคุณผู้ชมต้องเลี้ยงเขาอยู่กับคนอื่นที่เป็นปกติทั่วไป
ครับ ครับผม ครับ ใช่
อย่าไปเก็บเด็กพิเศษไว้ที่บ้านไม่ได้
อย่าเก็บครับ แล้วบางคนพ่อแม่อายว่ามีลูกเป็นเด็กพิเศษอย่าไปอายครับ
ไม่ต้องอายเลย ขอโทษนะเป็นเด็กพิเศษก็ยังดีกว่าเป็นโจรเป็นขโมยนะถ้างั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหน่อยสิในเมื่อเราก็มีเด็กพิเศษพี่หลุยก็ต้องมีเพื่อนฝูงในกลุ่มที่แบบเราต้องพาลูกเราไปสังคมกับกลุ่มเด็กพิเศษด้วยกัน
ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ ใช่ครับ
มีความคิดไหมว่าเราจะรวมกลุ่มแล้วก็พัฒนาเด็กพิเศษเนี่ยให้มันดูดีขึ้นอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้มีครับเพราะว่าผมอยากจะหาเปิดโลกทัศน์ของเด็กพวกนี้
ค่ะ
ให้คนในบ้านเราได้รู้จักบางคนไม่รู้นะเด็กพิเศษคืออะไรบางทีเจอเด็ก่โวยวายโวยวายเอ้าทำไมพ่อแม่ก็จะถามพูดทำไมเขาไม่สอนลูกนะปล่อยให้ลูกเสียงดังโวยวายแต่เพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นเด็กพิเศษ
ใช ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาผมไปไหนเขาจะตื่นเต้นกับสถานที่ที่เขาไปเราก็จะบอกเลยว่าเออพี่ลูกผมเป็นเด็กพิเศษนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมก็พยายามพาลูกไปรายการหลายๆรายการเพื่อจะให้รู้ว่า
เออชิน
เพื่อให้คนก็รู้ด้วยฮะว่าเขาเป็นเด็กพิเศษนะครับเพราะเขาไม่มีพิษมีภัยกับใครอยู่แล้วนะฮะ
อืม ใช่และที่สำคัญนะเท่าที่ประสบการณ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีนะหลานๆเป็นเด็กพิเศษอ่ะเขาเป็นคนมีความสามารถพิเศษซ่อนอยู่ซึ่งเราต้องดึงออกมาให้ได้
ใช่ครับ
บางคนเขาชงกาแฟนะเขานั่งทำเงี้ยลาเต้สวยมากเขานั่งบีบดอ่กกุหลาบน้ำตาลเพื่อไปแต่งเค้กเขาทำอะไรเหล่านี้
อ่าใช อ่าฮะ ใช่
เป็นหมดนะ
ฮะบางคนนี่เล่นดนตรีเล่นขิมตีกลอง่นะฮะแต่ลูกชายผมก็เล่นอยู่กับพ่อไม่เล่นอะไรเลยผมก็น่าจะพิเศษอยู่กับพ่อนะครับ
ใช อย่าเลยพ่อพาไปเที่ยวทุกวันไหมเวลามีโอกาสปุ๊บอยู่กับลูกไหม
ไปแน่นอนเพราะอย่างน้อยไปตั้งแคมป์เนี่ยผมจะพาลูกไปด้วย
ค่ะ อันนี้ถามพี่หลุยนะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมาคุยแค่ประเด็นสังคม
ครับ อ่าฮะ
พี่หลุยคะต่างประเทศอะทันทีที่ครอบครัวใดก็ตามมีเด็กพิเศษรัฐบาลจะให้ความร่วมมือก็จะบอกว่าภรรยาหยุดหรือสามีหยุดทำงาน
อ๋อ ครับ
จะจ่ายเงินให้แล้วก็จ่ายเงินให้เด็กด้วย
อ๋อ แต่ว่าดีว่าก็ยังมีโครงการนะครับที่ให้กับเด็กคนนี้เป็นเงินเดือนนะก็ดีอย่างน้อยยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรแต่ว่าเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำพ่อแม่ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษควรจะเอาลูกไปทำบัตรผู้พิการจะอาจชื่อ
อ๋อ ยังดี เนี่ยบัตรทำไมใช้บัตรชื่อผู้บัตรผู้พิการ
ก็เขาน่าจะรวมอะครับเพราะว่าเขาคงกลัวว่าแยกแล้วมันคงจะวุ่นวายผมว่าน่าจะวุ่นวายฮะเด็กระดับพวกนี้มันมีหลายขั้นตอนมากนะฮะ
ก็บางคนก็ไม่อยากจะได้ให้ลูกตัวเองพิการเขาไม่รับความ
ใช่ แต่
ลูกฉันพิการเหรอ
รับไม่ได้ แต่จริงๆแล้วทำไปเถอะครับเพราะว่าเรามีบัตรเนี้ยลูกท่านไม่สบาย
เออ
สามารถเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ในที่เป็นของรัฐ
อ่าเห็นไหมคะ
นะฮะ แล้วก็มีเงินเดือนให้ดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อย่างน้อยก็ลดภาระพ่อแม่ไปได้ส่วนหนึ่งไม่มากก็น้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อพี่หลุยกิจการ
เดี๋ยวค่อยถามได้ไหมผมกินให้อิ่มก่อนได้ไหม
อากินไปเสร็จฉันก็ลำพึงลำพันไป
อ๋อ อ๋ออ๋อได้ครับ
เออกิจการก็เยอะแยะ
ครับ
ไหนจะร้านอาหารไหนจะยางไหนจะลูกเต้า
ครับ
เอาเวลาที่ไหนไปเล่นตลกอ่ะ
อย่างผมเนี่ย เขาไม่ได้เล่นตลกด้วยการฝึกแล้วเขาเรียกเล่นตลกด้วยประสบการณ์
อ่า
เพราะผมอะหนึ่งเราไม่ได้เรียนหนังสือผมเรียนประถมแค่ประถมสามเองมันก็ต้องสู้ชีวิตตั้งแต่เราเด็กๆมา
อืม
จนพ่อเป็นผู้ชักนำเลยว่ะพ่อนะถือว่าเป็นหัวเรือหลักของครอบครัวผมทั้งหมดทุกคนเลยจริงๆเราก็ไม่ได้ชอบเราอยากเล่นดนตรีเป็นนักดนตรีนู่นนี่นั่นพ่อมันเล่นตลกเราก็ต้องเล่นแต่บางคนถามว่าเออเล่นตลกให้ดูหน่อยดิอะไรมาเจอเนี่ยผมบอกเลยว่าพวกผมอ่ะเป็นนักแสดงตลกแต่เราไม่ใช่ตัวตลกบางครั้งผมก็อยากใช้ชีวิตแบบชาวบ้านปกติ
อ่า ค่ะค่ะ อืมภูมิใจไหมอะที่ตัวเองเป็นคนแบบสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างสุขให้กับคนอื่นอ่ะ
แบบ ครับ จริงๆเราก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ดีกว่าตั้งแต่ตลกรุ่นเก่าๆมาแล้วก็ดูมาเรียนแบบมาเรียนแบบจนเราคิดได้เองคิดเสริมเองเติมเข้าไปเพื่อให้มันสนุกขึ้นอะไรเงี้ยพอมันเริ่มเป็นอาชีพอะครับถูกไหมอาจารย์เหมือนอาจารย์ทำอาหารอาจารย์ก็อยากทำอะไรที่มันแปลกกว่าคนอื่น
อ่า ค่ะ อืม อ่า
อย่างเนี้ยผัดไทยเงี้ยอาจารย์ใส่น้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยเอ้าเป็นผมเอ๊ะมันจะได้เหรอแต่ทำที่คนอื่นไม่ทำมันก็เลยดูแปลกนะ
อ่า อ่า แต่หนูเป็นห่วงอะสิตลกมันไม่มีโรงเรียนน่ะ
เรื่องอะไรอาจารย์ ไม่มีครับไม่มี
พ่อจะทำยังไงถึงจะได้มีหลักสูตรเรียนตลกฉันเห็นท่านด็อกเตอร์เป็ดเขาพยายามพยายาม
ก็ เหมือนพี่เป็ดเคยทำสูตรนะที่จะเข้ามาหาลัยเลยนะแต่ไปทำแล้วมันเหมือนจะเขายังไม่เข้าใจ
เออ มันตลกแบบ2 บวก 2เป็น 4มันไม่ได้ตลกมันออกมาจาก
ไม่ได้ใช่
inner มะ
ใช่ใช่ครับทุกอย่างมันออกมาจากหนึ่งการเรียนแบบการล้อเลียนทำเรื่องจริงให้เป็นเรื่องโกหกทำเรื่องโกหกให้เป็นเรื่องจริง
และอย่างน้องยิ่งอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งฉันออกไปจากครัวฉันจะไปหัดทำตลกได้ไหมไปเล่น
อ๋อ โอ้ไม่ต้องเอาหุ่นอาจารย์ก็ตลกอยู่แล้วนะผมว่า
ค่ะแค่นี้ก็ขำแล้วนะคะเออแค่หุ่นตัวเองก็ตลกแล้วนะเออถามหน่อยสิคะความสุขของตัวเองคืออะไรคะ
ใช่เนาะ ครับ ความสุขของผมนะตลอดที่ผ่านมาเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะแต่ความสุขของผมจริงๆแล้วอะ กับการอยู่บ้านแล้วอยู่กับครอบครัว นี่แหละคือความสุขจริงๆได้ทำกับข้าวได้กินข้าวได้เล่นกับลูกได้คุยกับเมียพาครอบครัวไปเที่ยวนี่แหละครับคือความสุขไองานที่เราทำเนี่ยมันเป็นอาชีพ
อืม ค่ะ
ที่เราต้องทำต่อไป
ค่ะ
จนกว่าเราจะหมดแรงอ่ะเพราะถ้าเราไม่ทำตรงที่เราทำเนี่ยมันมีอีกหลายคนที่อยากจะมาทำตรงนี้
งานก็คืองานหน้าที่ก็คือหน้าที่แต่ความสุขที่แท้จริงก็นี่ค่ะกลับไปบ้านแล้วก็มีครอบครัว
ครับ ใช่ถูกต้องเพราะเรารู้ว่าเวลาเราเหนื่อยมีใครที่จะคอยปลอบใจเราที่ถามเราว่าเอ้ยเราเหนื่อยไหมถึงบ้านมันจะเล็กหรือบ้านมันจะใหญ่หรือยังไงถ้าเราอยู่แล้วเรามีความสุขอะ
ถูกไหมคะ อ้อ
พอแล้วนะฮะ
หัวเราะก็กลับบ้านร้องไห้ก็กลับบ้านนะคะโอเคค่ะเป็นธรรมเนียมของรายการนะพี่หลุยพี่หลุยกินกับข้าวของหนูไปอ่ะผัดไทย
ครับ กลับบ้านใช่ครับ ครับ ครับ อือฮึ
ลงเรือ กระทะร้อน
อืม
อร่อยไหมพี่ก็พูดไป แล้วพี่เซ็นชื่อ
อ่า
หนูจะเอาจานเนี่ยที่มีลายเซ็นพี่หลุยไปเก็บไปที่ครัวหนู
โอ้ยขอบคุณนะครับเป็นเกียรติมากเลย
พอหนูเห็นจานนะหนูก็คิดถึงพี่หลุยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็ขอมอบจานใบนี้ให้กับอาจารย์ที่มาร่วมรายการผมในวันนี้นะครับเอ๊ะรายการ
รายการใครรายการหนูสิคะ
อ๋อ
ผัดไทยลงเรือกระทะร้อนเป็นรสชาติที่อร่อยไม่เหมือนใครหลุยชวนชื่นขอต้อนรับพี่หลุยของเราเป็นสมาชิกยิ่งสุขสโมสรนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ หนูก็มีขนมเค้กเป็น
ครับ
English มีส่วนผสมของชาเอิร์ลเกรย์กับคาโมไมล์มาให้นะคะ
อืม ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่โซเชียลมีเดียยิ่งศักดิ์ฟู้ดทุกช่องทางนะคะและ YouTube จะใช้ชื่อว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะทุกวันศุกร์ทางช่อง 7 HD วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และพี่หลุยลาคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมมาซ่อมรถที่เขานะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับ ครับ
ให้ทำกับข้าวให้กินอ่ะ
โอทำกินเอง
เหรอแล้วแม่เราต้องถูกบังคับให้โอทำ
ไม่แม่ไม่กินเลยครับเขาก็จะมองแล้วเขาก็จะแบบ
ทำไมกับข้าวของโอมันดูน่ากลัวเหรอ
ใช่
เมนูวันนี้แซ่บมากวันนี้เป็นส้มตำ
บลูเบอร์รี่
ใช่จริงๆโออยากเป็นนักร้องเหรอ
โออยากเป็นนักร้องมากครับ
เป็นนักร้องคือแนวไหนอะ
เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
แบบร้องไปคลางไปอย่างนั้นเหรอ
<laughs>